ก็สวัสดีครับอาจารย์ผมนายอธิพัฒน์สมปองนะครับ จาก ไอ ที ไอ Sec C นะครับ ก็วันนี้ผมจะมา present เอ่อโปรแกรมเอ่อการจัดการเงินเดือนพนักงานนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็ส่วนนี้ก็จะเป็นโปรแกรมนะครับ ก็โปรแกรมจะมีให้เลือกอยู่ สี่ หัวข้อนะครับ เป็นในส่วนของแอดมินส่วน เอช อาร์ แล้วก็ส่วนที่ สาม เป็นเอ่อ Employee แล้วก็ Exit นะครับ กดเข้ามาในส่วนแอดมินนะครับ จะสามารถ manage user ได้ครับ เอ่อเอ่อเอ่อในส่วนนี้คือจะยัง manage ไม่ได้ครับ แต่จะมีการแจ้งเตือนให้ใช้เอ่อ เอช อาร์ ครับ ในส่วนที่ สอง ก็จะเป็นการ generate summary report ครับ ส่วนที่ สาม ก็จะกลับไปหน้าเดิมครับ เดี๋ยวผมทำอ่าในส่วนนี้ก็จะเป็นก็จะแจ้งเตือนว่า use เอช อาร์ menu เอ่อ menu to add employees ครับ ก็ในส่วนที่ สอง ก็จะเป็น generate summary report ครับ ซึ่งตอนนี้มีข้อมูลอยู่ สอง คนครับ เป็นสองคนนี้ e ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กับ e ศูนย์ศูนย์สอง ครับ ที่มีอยู่ในเอ่อในไฟล์ เป็นไฟล์ employee dot text ครับ เอ่อเดี๋ยวกลับไปที่ส่วนเดิมครับ ก็เป็นส่วนที่สองครับเป็น เอช อาร์ ครับ เอช อาร์ จะสามารถ add เอ่อ add employee edit employee delete employee record attendance manage positions แล้วก็ list employees ได้ครับ ก็ในส่วนของการ add employee นะครับ ก็สามารถใส่ใส่ employee เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูครับ e ศูนย์ศูนย์สามแล้วกันครับ เอาเป็นชื่อผมนะ A เอ่อ position ไอ ดี เมื่อกี้นี้ programmer position ขออนุญาตเช็คนะครับ position ไอ ดี โอเค P ศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วกันครับ ก็อันนี้ใส่เป็น monthly แล้วกันครับ เอ่อ experience year เป็นสองปีครับ แล้วก็จะสามารถเลือก เอ่อ วุฒิการศึกษาได้ครับ ก็จะมีตั้งแต่ high school ก็คือมัธยมปลาย แล้วก็มี ปวช ปวส ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น ปวส แล้วกันครับ ก็หลังจากเลือกเสร็จแล้วก็จะขึ้นคำว่า employee add ครับ แล้วก็จะเด้งกลับมาที่หน้าเมนูของ เอช อาร์ เหมือนเดิมครับ ก็ในส่วนหลังจากที่เด้งมาหน้านี้แล้วก็จะมี จะมีนี่ครับ ก็จะเป็นการ add ข้อมูลเพิ่มมานี่ครับ ต่อไปในส่วนที่สองก็คือการ edit edit ก็สามารถเลือกได้เอาเป็นของผมแล้วกัน edit จากชื่อเดิมอริพัฒน์นะครับ ก็เป็น เป็นอ่า เป็น เอ ดี แล้วกัน อ่า เอส พี position ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็เปลี่ยนเป็น ศูนย์ศูนย์สอง ก็ได้ครับ monthly เปลี่ยนเป็น daily เอ่อ daily อ่าฮะ เป็นปีเดียว อันนี้สามารถอ่านเลือกเป็นที่สี่แล้วกันครับ ก็พออัปเดตเสร็จด้านนี้ก็จะอัปเดตให้อัตโนมัติครับ ต่อไปส่วนที่สามก็จะเป็นการ delete ครับ ก็ผมจะ delete เลย เสร็จปุ๊บก็จะหายไปเลยครับ มาส่วนที่สี่ครับ ส่วนที่สี่จะเป็น record attendance ก็คือการลงเวลาของเอ่อพนักงานครับ ก็เอาเป็น อี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วกัน วันเป็นวันนี้ก็วันที่ เอ่อ ปีก่อนเนาะ ก็เป็น สองศูนย์สองห้า ขีดสิบขีดสองสองแล้วกันครับ Check in time ก็เป็นเวลาเอาเอาตอนแปดโมงแล้วกันครับ ถึงสี่โมงเย็น อ่านี้ก็จะเป็นถามว่ามาทำงานหรือไม่ได้มาทำงาน ก็กดหนึ่งไปครับ โอ ที ถ้าไม่มีก็ใส่ศูนย์แต่เอาสักสองชั่วโมงแล้วกันครับ อ่า หลังจากที่เสร็จแล้วก็จะมีการคำนวณให้ว่าทำงานกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีการเซฟลง attendance นี้ครับ ต่อไปเป็นส่วนของการ manage position นะครับ manage position ก็มีเหมือนกันครับ add edit delete แล้วก็มี list ครับ list ก็คือจะแสดงขึ้นมาว่ามีอะไรบ้างเงินเดือนเท่าไหร่ครับ ก็ขออนุญาตไม่ทำให้ดูแล้วกันเดี๋ยวจะเสียเวลาครับ ก็กลับไปที่หน้าเดิม ต่อไปเป็น list employee ครับ list employee ก็จะแสดงเหมือนกันครับ แสดงเอ่อชื่อพนักงานครับ แล้วก็เอ่อตำแหน่งข้อมูลต่างๆครับ กลับมาที่เดิมครับ ก็จะเป็นส่วนของ employee ครับ ส่วนของ employee ก็จะให้ใส่เอ่อ ไอ ดี ของ employee ในที่นี้ผมขอเลือกเป็น e ศูนย์ศูนย์หนึ่งโอ้ย e ศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วกันครับ อ่ะ มาในส่วนนี้ครับ ก็จะขึ้นชื่อของ employee นั้นครับ แล้วก็จะสามารถดู เอ่อ ประวัติได้ครับ แล้วก็ดูการทำงาน เวลาการทำงาน แล้วก็เงินเดือนพื้นฐานหักค่าใช้จ่าย เอ่อ มีโบนัส มี เอ่อ มีโบนัสการศึกษาให้ครับ แล้วก็ มีการหักภาษี หักประกันสังคม ประมาณนี้ด้วยครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรายได้ทั้งหมดครับที่ได้ ต่อไปเป็นส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็น เอ่อ ดูการทำงานครับว่ามา มาวันไหนบ้าง อะไรประมาณนี้ครับ ก็อันที่สี่ก็เป็นการจบโปรแกรมครับ ก็เดี๋ยวไปอธิบายโค้ดแล้วกันครับ ครับ ก็มาในส่วนของการอธิบายโค้ดนะครับ ผมจะอธิบายแบบเป็น เอ่อ แต่ละฟังก์ชันนะครับ ก็ ในส่วนฟังก์ชันแรกครับ ที่เป็นฟังก์ชัน trim นะครับ ก็เป็นการตัดช่องว่างข้างหน้าแล้วก็ด้านหลังของ string ออกครับ เพื่อให้ข้อมูลเนี่ยสะอาดก่อนที่จะใช้งานครับ ต่อไปเป็นฟังก์ชัน split ครับ split ก็ใช้แยก string ด้วยเครื่องหมายคั่นครับ เอ่อ อาจจะเป็นคอมมาก็ได้ครับ เอ่อ อันที่สามครับก็จะเป็น print line ครับ ฟังก์ชัน print line ก็ใช้พิมพ์เส้นคั่นครับ เช่นอาจจะเป็นเท่ากับ เอ่อ สี่ตัว หรือจะเป็นเครื่องหมายลบสี่ตัวก็ได้ครับ ทำคั่นไว้ครับ เพื่อให้ดูสวยงามครับ ต่อไปเป็นส่วนเอ่อ print header ครับ ฟังก์ชัน print header เนี่ยใช้แสดงหัวข้อแต่ละเมนูครับ พร้อมเส้นคั่นด้านบนแล้วก็ล่าง เอ่อ ด้านล่างด้วยครับ เอ่อ ส่วนต่อไปครับจะเป็นส่วนของโครงสร้างข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ เอ่อ ในส่วนของ position ครับ position ก็จะมี ไอ ดี ครับ มี name ครับ แล้วก็มี base salary ครับ ที่สอง อันที่สองก็จะเป็น employee ครับ ก็จะมี ไอ ดี first name last name position ไอ ดี hire type แล้วก็ experience years แล้วก็ education ครับ attendance ครับ ก็จะมี เอ็ม ไอ ดี date มี check in time check out time แล้วก็ hour hour work แล้วก็ work day เอ้ย work days แล้วก็ โอ ที hours ครับ มาในส่วนของฟังก์ชัน save position ครับ ก็ใช้ เอ่อ เป็นแบบฟังก์ชันอ่านเขียนข้อมูลตำแหน่งงานจากไฟล์ครับ เอ่อ ในที่นี้ก็ใช้เป็นไฟล์ position เนาะ position dot text ครับ ก็ load position load position เนี่ยก็เป็นการการเขียนนะครับ เขียนเขียนลงนะครับ อ่า ไม่ใช่ เอ่อ save save ต้องเป็น save ต้องเป็นเขียนเนาะ อ่า load load เป็น เอาเป็นว่า สอง ตัวนี้ทำงานร่วมกันแล้วกันครับ <laughs> อ่าในส่วนของ save employees ครับ ก็เป็นเหมือนกันครับ แต่เป็นไฟล์ employees ครับ เอ่อ มาในส่วนของ ส่วนต่อไป อ่า employee เนี่ยครับ ในส่วนของ save attendance ครับ ก็เป็นเหมือนกันเลยเวลาเข้าออกพนักงานครับ ก็จะ save ในไฟล์ attendance นะครับ ต่อไปมาที่ฟังก์ชัน find position ครับ find position ก็จะเป็นการค้นหาตำแหน่งงานจาก ไอ ดี ในเวกเตอร์ของ position ครับ เป็นไฟล์ employee ก็ทำงานคล้ายๆกันครับ เอ่อ ส่วนต่อไป ส่วน อ่า select education นะเป็นส่วนที่เอาไว้เลือกครับ เลือก เอ่อ เลือกวุฒิการศึกษาครับ ตอนที่ เอ่อ เพิ่มพนักงานครับ ต่อไป education bonus ก็เป็นการคืนค่าเงินเพิ่มตามระดับการศึกษาครับ เช่นป.ตรีก็จะได้บวก ห้าพัน บาทอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ครับ ตามนี้ครับ ต่อไปเป็น Cal Social Security ก็จะเป็นการคำนวณประกันสังคม ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ หลงมาก็เป็น payroll result ครับ มี base salary education add experience add โอ ที pay extra pay gross income social sex social sec แล้วก็ tax แล้วก็ net pay ครับ Calcu เอ่อ calculate payroll monthly ครับ ก็จะเป็นการคำนวณ การคำนวณ เอ่อ เอ่อ การจ้างที่เป็นรายเดือนครับ อันนี้เป็นแบบรายวัน Calculate เอ่อ calculate payroll daily เป็น list employee ก็จะเป็นการแสดง เอ่อ พนักงานทั้งหมดครับ ต่อไปเป็น ก็ show payroll เอ่อ report อันนี้ก็เป็น เอ่อ เอาไว้แสดง เอ่อ แสดงรายละเอียดเงินเดือนของพนักงานแต่ละคนครับ ในส่วนของ เอช อาร์ เมนูแล้วก็จะเป็นหน้าเมนูของ เอช อาร์ ครับ ก็จะมีเพิ่มแก้ไขลบพนักงานบันทึกข้อมูล ตามนี้ครับ เป็นแบบ if else ส่วนของ Admin Menu ฮะ Admin Menu ก็ จะมีการดูรายรายงานสรุปเงินเดือนพนักงานทั้งหมด ก็คืออันไหนเนาะ Summary Report นี่ครับ Summary Report แล้วก็จะมีคำนวณค่าใช้จ่ายรวมของบริษัทแต่ละเดือนด้วย เป็นอันนี้ครับ ต่อไป Employee Menu ก็มีให้ดูรายงานเงินเดือนของ Employee นั้นๆครับ แล้วก็ประวัติการเข้าออกงานครับ ก็ในส่วนของ Main ครับ ก็จะเป็นการโหลดข้อมูลทั้งหมดจากไฟล์ครับ แล้วก็คือถ้ายังไม่มีข้อมูลเนี่ย ก็คือระบบจะสร้างตัวอย่างพนักงานแล้วก็ตำแหน่งเริ่มให้ครับ ก็จะมีอยู่ใน Employee เนาะ ก็จะเพิ่มอันนี้มาให้เลย หลังจากเริ่มการทำงานโปรแกรมนะครับ กับอันนี้ครับ แล้วก็จากนั้นครับก็เอ่อระบบจะแสดงการวนลูป เอ่อ จะจะแสดงเมนูล็อกอินครับ แล้วก็วนลูปจนกว่าจะเลือกออกจากโปรแกรมครับ ก็โปรแกรมก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ